ภายหลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ยืนยันการลงนามคำสั่งโดยโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐสั่งปิดการดำเนินกิจการของสถานทูตจีนและสถานกงสุลจีนซึ่งตั้งอยู่ที่ฮิวสตันของรัฐเท็กซัสสั่งปิดทันทีภายในเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงพร้อมกล่าวหานะคะว่าจีนได้ปฏิบัติการสอดแนมในสหรัฐมาเป็นเวลานานหลายปีสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญเพราะว่าเป็นการดูแลคนจีนที่ประกอบกิจการและผลประโยชน์ของคนจีนใน แปด รัฐสำคัญของสหรัฐอเมริกาค่ะนี่คือการยืนยันล่าสุดจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐมอร์แกน ออทากัสค่ะเขาแถลงว่าสถานกงสุลจีนในนครฮิวสตันได้รับคำสั่งให้ปิดเพื่อเป็นการป้องกันทรัพย์สินทางปัญญาและข้อมูลส่วนตัวของคนอเมริกันแต่เธอไม่ได้มีการรายงานในรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะขณะที่โฆษกอีกคนของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ยังบอกได้ว่าจีนได้มีการปฏิบัติการสอดแนมขนาดใหญ่และใช้อิทธิพลอย่างผิดกฎหมายในสหรัฐมาเป็นเวลานานหลายปีและกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นได้เพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ส่วนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในฮิวสตันเองนะคะก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าเจ้าหน้าที่ในสถานกงสุลได้เผากระดาษที่เป็นเอกสารสำคัญจำนวนมากโดยปรากฏหลักฐานอยู่ในถังขยะที่นำออกมาทิ้งแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเอกสารใดและเกี่ยวข้องกับการปิดสถานกงสุลหรือไม่ค่ะ ส่วนทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของทางการจีนนะคะก็เปิดเผยว่า ได้มีการอยากประณามคำสั่งดังกล่าวที่ออกมาพร้อมประกาศว่าจีนจะดำเนินการตอบโต้หากสหรัฐยังคงยืนกรานที่จะปิดสถานกงสุลต่อไปโดยเขาระบุว่า ต้องการที่จะให้สหรัฐชี้แจงข้อเท็จจริงและร้องขอให้การปิดสถานกงสุลจีนในครั้งนี้ เป็นการกระทำครั้งสุดท้ายเพราะนี่ถือเป็นการกระทำที่ยั่วยุโดยที่ไม่จำเป็นก่อให้เกิดความขัดแย้งทางด้านการเมืองและผิดกฎหมายระหว่างประเทศ สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญนะคะเนื่องจากว่าดูแลผลประโยชน์ของชาวจีนในรัฐสำคัญสำคัญ แปด รัฐทั้งเท็กซัส ลุยเซียนา อาร์คันซอ มิสซิสซิปปี อลาบามา จอร์เจีย และฟลอริดา รวมไปถึงเปอร์โตริโกด้วยและยังเป็นสถานกงสุลแห่งแรกของจีนในสหรัฐซึ่งตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ขณะที่ความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจากสงครามการค้าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ประเด็นฮ่องกงและซินเจียงรวมไปถึงข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ค่ะ